โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel Deck List ซี เอช หรือ G Ranger ป่ะ intro ขึ้น โอเค ก็คลิปนี้นะครับผมมาทำการรีวิวกล่องต่อจากกล่องที่แล้วเลยสำหรับต่อจากสตาร์ก็จะเป็นร้อยอสูรนะครับผมสำหรับ อ่ารหัสนะครับเป็น บี เอฟ ที อี อ่า เค ดี อี เอ็กซ์ ศูนย์แปด นะครับผมนะเป็น deck อะไรเนี่ยร้อยอสูรทมิฬกลืนกินโลกนะครับผมนะเป็น deck อ่าขบวนร้อยอสูรรหัส X อ่าเป็น Extra นะครับผมจะเป็นห้าสิบเก้าบาท โอเค ก็ให้การที่ค่อนข้างจำเป็นเลยก็คือไข่ยามิเกโดนะครับผมนะ โอเค มาเริ่มแกะกันเลยครับผม จึ๊บโอเคง่ายๆ มาเลย นี่ นี่นะครับโอ้โหฟลอยสวยมากนะผมนะเหมือนฟอยแบบฟอย secret เลยนะครับผมนะ ดีมากทำมาดีจริงๆสำหรับของยามิเกโด <laughs> ฟอยสวยกว่าสตาร์แจ็คไนเยอะเลยนะครับผมนะโอเค ส่วนตัวผมว่าฟอยนี้เขาทำมาดีมากนะครับผมนะกล่องนี้ถือว่าค่อนข้างคุ้มสำหรับเรื่องความสวยนะครับผมนะ โอเค มาเริ่มประเดิมกันเลยนะครับ มาเริ่มที่ใบแรกครับผมสำหรับ buddy ของเราวิญญาณร้ายยามิเกโดครับผมนะให้มาห้าใบพร้อม buddy นะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะผมขออนุญาตวางการ์ดที่ไม่ฟอยล์ก่อน โอ้โหท่านผู้ชมการ์ดฟอยล์สวยมาก เห็นไหมเนี่ยโฟกัสหน่อย ปิ้ง โอ้โห คือข้างหลังก็จะเป็นแบบเหมือนแจ็คไนท์ด้วยนะครับอันที่แล้วที่มันจะมีแบบจุดๆเหมือนดวงดาวอันนี้ก็มีด้วยแล้วก็ทับเป็นขอบทองเลยนะครับผมนะโอ้โห คือถ้าเมื่อก่อนนี่ฟอยล์ทำได้ขนาดนี้นี่คือแบบเอาจ้าบมากนะครับผมนะ โอเคแต่ตอนนี้ฟอยล์ฟอยล์นูนแล้วไงท่านผู้ชมก็เลยแบบเออก็แค่นี้ก็ดีแล้วครับผมเพราะว่ามันมาทำมาในห้าสิบเก้าบาทเนาะโอเคแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับผม อุ้ยลืม โอเคมาต่อกันเลยครับสำหรับใบที่สองครับเป็นไอเทมชื่อว่ากรงเล็บสายฟ้านารุคามิครับผมนะให้มาอู้สี่ใบเลยฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็ใช้ไอเทมอันอันใหม่ดีกว่านะครับผมนะถ้าใครมีของใหม่ก็ซื้อชุดนี้สักชุดสองชุดนะผมก็เอาไปเล่นด้วยกันได้นะครับ แล้วก็ต่อมาครับเป็นวิถีมารร้อยอสูร อะไรเนี่ย เคียคีโชคินะครับผมนะให้มาสองใบ อ่าก็เป็นการ์ดไอ้นี่นะครับอุ้ยโอเคโฟกัส อ่าจ่ายหนึ่ง gauge จั่วการ์ดสองใบถ้า life หกหน่วยต่ำกว่านะครับผมประมาณ Abyss Symphony นะเทคเดียวกันนะครับ แล้วก็ต่อมาครับเป็น มังกรเขียวเพนลูล่าเพนลูด้านะผมนะให้มาหนึ่งใบเอ้ยไม่ใช่ให้มาสองใบครับผม ขอประทานโทษนะครับ แล้วต่อมาใบนี้เป็นการ์ดเมื่อก่อนนะครับเป็นการทำ combo ที่ค่อนข้างกวนประสาทมากนะครับผมสำหรับกระบวนทัพเสริมพลัง ร้อยอสูรนะครับผมนะอันนี้มันจะมี การ์ด combo ของเก่าๆนะครับผมที่มันแบบ call การ์ดจาก soul เอ่อ call การ์ดจาก drop ที่มันเป็นเกรดหนึ่งใช่ไหมไซส์หนึ่งใช่ไหมแล้วก็ มันจะมีไซส์หนึ่งสมัยก่อนที่แบบโกงมากนะครับผมนะซึ่งตอนนี้เขาก็ น่าจะใช้แหละนะครับผมนะในร้อยอสูรสมัยนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ แล้วก็ต่อมาครับเป็นอัศวินมังกรพิซาโร่ครับผมนะโอเคให้มาสองใบเลสจั่วง่ายๆนะครับผม แล้วก็ต่อมาครับเป็น ผู้กวาดล้างกลาซาลาโบลัสใช่ไหมอ่านถูกไหมเนี่ยกลาชาลาโบลัสครับผมนะ ให้มาสองใบ สมมุติถ้าติดเทคทันเดอร์ไมล์นี้ก็ทันเดอร์ไมล์ตามนะครับผมนะ แล้วก็ต่อมาครับผม เป็นยามิเกโดอีกร่างหนึ่งที่ ค่อนข้างเก่งเลยเมื่อก่อนนี่แบบโอโอ โอ พี มากนะครับผมใบนี้สำหรับวิญญาณแห่งความมืดมิดยามิเกโดครับผม เมื่อเรามี life หกหน่วยต่ำกว่านะครับผมแล้วก็เมื่ออีกฝ่าย draw ทันเดอร์ไมล์นะครับผมนะไม่ติด once per turn นะครับ สมมุติอีกฝ่าย draw ไปสมมุติเป็น deck พวกแบบจั่วๆเยอะอย่างเช่นไลเทอะไรเงี้ยนะผมนะก็ สมมุติ draw ห้าใบก็ยิงไปห้าเลือดนะผมเจ็บๆไปเลยนะครับ ค่อนข้างดีนะครับผมนะ ต่อมาครับเป็นมังกรวารีเทรุก้าครับผมให้มาสี่ใบ เป็นไซส์สามเลยเหรอ โอเคแล้วก็มาขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้สักครู่นะครับ โอเค แล้วก็ใบต่อมาครับเป็นอูรหัสให้รหัสอันนี้ให้รหัสเยอะมากเลยนะ เอช พี พี ใช่เปล่า โอเคกล่องนี้ให้ค่อนข้างคุ้มนะครับผมนะสำหรับใครที่ อยากเริ่มเล่นร้อยศูนย์ก็ซื้อกล่องนี้แล้วก็ซื้อ เอ็กซ์ สอง ใช่ไหมเออใช่ เอ็กซ์ สอง แล้วก็ ถ้ายังหาได้ก็แนะนำให้หา เอ็กซ์ เอส เอส ไว้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างหายากแล้วนะครับ วันนี้มีชื่อว่านินจาหัวใจเพลงอ่าเสียงเพลงโคเกสึครับผมให้มาสองใบ วางไปโอเค แล้วก็ใบต่อมาครับเป็นโล่ใบนี้เลยที่แบบค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับเกโรชิลโล่แห่งปีศาจร้ายครับผมหนึ่ง gauge ยกเลิกยิงหนึ่งเลือดนะครับผม แล้วก็ต่อมาครับผมเป็น ไม้ตายครับผมที่มีชื่อว่า ร้อยอสูรบุกตะลุย หนึ่งร้อย Dungeon นะครับผมนะให้ให้ให้มาสี่ใบนะครับผม ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับที่พูดกระตุกกระตักไปอ่าบางช่วงนะครับผมนะ แล้วก็ต่อมาโอ้ยอันนี้ให้สี่เลยเหรอเอานึกว่าให้สองสำหรับอ่ากลิ่นอายแห่งวิวัฒนาการยามิเกโดไข่ยามิเกโดนั่นแหละนะครับผมให้มาสี่ใบเหรอผมนึกว่าให้มาสองใบนะเนี่ยโอ้ คุ้มมากนะครับผมนะกล่องนี้คุ้มมากจริงๆแล้วก็ต่อมาครับอ่าเป็นการ์ดเซตนะครับมีชื่อว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวอ่านก่อน แท่นบูชาแห่งตระกูล อ่าอ่าถูกแล้วตระกูลฟูจิ กามิอันแปดเปื้อนนะครับผมนะ ให้มาสองใบครับผม การ์ดเก่าทั้งนั้นนะครับผมอันนี้ แล้วก็ต่อมาครับเป็นอ่าไซส์สองนะครับผมมังกรพิษวารี ซาซาเมรานะครับผมนะให้มาสี่ใบ แล้วก็ต่อมาครับผมเป็นการ์ดที่ให้มาใน ที ดี โอ้กล่องนี้ค่อนข้างผสมหลายกล่องอยู่นะครับนะ สำหรับ ออเกอร์ไซด์ดราก้อนนะผมให้มาสี่ใบ แล้วต่อมาก็เป็นการ์ดเซตหน้าผมก็ใบนี้เลยที่ค่อนข้างได้ใช้นะผมสำหรับยามิเกโดผู้หิวโหยนะครับผมไม่รู้ตอนนี้ได้ใช้อยู่หรือเปล่านะครับผมผมไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนะครับ แล้วต่อมาก็เป็นการ์ดใบสุดท้ายแล้วสำหรับกล่องนี้ก็คือมนตาร้อยอสูรยามิทากาเอะนะครับผมนะ การ์ดป้องกันง่ายๆครับผมสำหรับ deck นี้ที่ต้องมีอยู่แล้ว แล้วก็ใบสุดท้ายครับผมก็เป็น flag ขบวนร้อยอสูรหรือว่า หนึ่งร้อย Demon นั่นแหละนะครับผมนะ โอเคก็ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผมสำหรับการรีวิวกล่อง บี เอฟ ที เค ดี อี เอ็กซ์ ศูนย์แปด หรือว่า deck ร้อยอสูรทมิฬกลืนกินโลกนะครับผมนะ ก็กล่องนี้ค่อนข้างคุ้มนะผมสำหรับใครที่ต้องการหาของเก่า พวกยิง Thunder Mine หรือว่าการไม่ตายประมาณนี้นะผมก็ซื้อกล่องนี้ได้มาเล่นได้นะผมก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็แล้วครับผมบ๊ายบายครับ see you later ครับ